สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินประกอบไปด้วยชาวราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะเป็นดวงความรักล้วนๆนะคะเป็นดวงความรักของคนที่มีปัญหานะคะ คนที่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจน อ่านะคะไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้จะมีโอกาสที่จะสมหวังกับเขาไหม หรือจะเป็นยังไงต่ออ่านะคะไพ่ก็จะเป็นไกด์ไลน์ในการไปปรับใช้ในชีวิตของท่านได้สำหรับคนที่มีปัญหาก็ ลองมาฟังดูนะคะอาจารย์ก็จะ ตั้งจิตอธิษฐานในใจอยู่แล้วในการเปิดดวงให้กับชาว ธาตุดินปักนี้นะคะมาดูกันนะคะพลังงานไพ่ของคุณออกเรื่องราวว่าอย่างไรนะคะชาว พฤษภ ชาวราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะสถานการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณนะ อ่าพลังงานไพ่ธรรมลัน อ่าพลังงานไพ่ราชาเหรียญ พลังงานไพ่หนึ่งไม้ พลังงานไพ่ แปดไม้นะคะ อ่าสำหรับชาวธาตุดินนะคะพลังงานของคุณเนี่ย โอ้โดดเด่นนะบอกเลย อืมมีความมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ง่ายๆนะคะถ้ารักใครรักจริงยึดมั่น นะคะ เอ่อแต่ก็เป็นคนเก่งในเรื่องของการ พัฒนาตัวเองศักยภาพในเรื่องของ การเข้าสังคมการทำงานเอาชนะได้ทุกปัญหา มีคนยอมรับนับถือ มีความรู้ความสามารถอืมในเรื่องงานเก่งมากๆนะคะส่วนถ้ามองในพลังงานความรักเนี่ย ก็บ่งบอกถึงเป็นคนที่เอ่อ เชื่อฟัง เชื่อเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็เชื่อฟังหรือเชื่อถือในคนรักเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่ธรรมรัตน์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะไพ่แบบ เหมือนนางฟ้าเนาะกางปีกออกปกป้อง คุ้มครองระหว่างคุณกับเขาและมันบ่งบอกถึงคุณนะ พร้อมที่จะปกป้องคนรักหรือพร้อมที่จะ เอ่อการถ่ายเทนะมันคือการ balance การปรับสมดุลเข้าหากันนะคะ ไพ่ราชาเหรียญก็จะบ่งบอกถึงความมั่นคงทางจิตใจที่สูงมากๆที่บอกว่ารักใครรักจริงนั่นแหละค่ะนะชาวธาตุดินนะแล้วก็เป็นพลังงานธาตุดิน ธาตุแห่งความมั่นคงซะด้วย นะคะเพราะฉะนั้น Temperance เป็นพลังงานธาตุไฟของราศีธนู ในภพความหมายคำว่าสุภะ นะคะถ้าเอาความหมายสุภะเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคน ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนคนละจังหวัดและคนละประเทศคนละศาสนาก็ได้ที่คุยอยู่ นะคะแล้วก็ยังบ่งบอกถึง action ของ การ balance นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นใน ในตัวคนรักต่อให้ตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกันห่างกัน ไม่ว่าเขาจะไปทำงานทางไกลหรือเขาอยู่คนละประเทศกับคุณก็ตาม พลังงานคุณจะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนแปลงแต่คุณจะไปทุ่มเทในเรื่องของงาน ความก้าวหน้าเติบโตซึ่งคุณทำได้สำเร็จนะปักนี้จะมีเงินรายได้ จากการทำมาหากินผลประโยชน์เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากความรู้ความสามารถ จากการที่คุณ ปรับวิสัยทัศน์ของคุณน่ะ คุณรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาหนึ่งไม้และพร้อมที่จะเติบโต พลังงานไพ่แปดไม้เท้า พร้อมที่จะโชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ยโอ้คุณโดดเด่นมากเลย นะคะเพราะฉะนั้นความรัก จึงความหมายคล้ายๆกันว่า คุณก็มั่นใจแล้วคิดว่า มันจะเติบโตแล้วก็ไปสู่จุด ความสำเร็จได้นะคะทีนี้เรามาดูเขาค่ะ เขาคนนั้น ของ ชาวธาตุดินนะคะ เขาคนนั้นพลังงานของเขาคนนั้นนะ เขาเป็นยังไง โอ้โหพลังงานเขาขึ้น สี่ไม้นะคะ แปดเหรียญ อืมบางทีเขาเด็กกว่าคุณหรือเปล่าเนี่ยเด็กถือถ้วย สามเหรียญนะคะ เออพลังงานดีทั้งคู่เลยทั้งคุณและเขาแหละ สี่ไม้เท้าเนี่ย แน่นอนไพ่วันนี้มันแปลว่าเขามั่นใจอ่ะ ที่จะเลือกคุณ ชีวิตเขาฝากไว้ที่คุณหยุดอยู่ที่คุณเลือกคุณแล้วและตอนนี้อาจจะ มุ่งมั่นกับการทำมาหากินที่คล้ายกันเลยค่ะพลังงาน คุณราชาเหรียญเขาแปดเหรียญต่อให้เขาอาจจะ เหมือนกับ ระดับ ทางสังคมอาจจะ เลเวลต่ำกว่าคุณนิดนึงก็ได้ หรือถ้าแปลนิสัยเขาก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นมีความทุ่มเทนะคะแปดไม้คุณก็เป็นแปดไม้โทษทีเขาเป็นแปดเหรียญความหมายไม่ต่างกันละค่ะในเรื่องของ เอ่อความสามารถหรือความ ตั้งใจความ active ในการทำมาหากินคุณกับเขานิสัยคล้ายกันเลย นะคะคือมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะคะ แล้วก็พลังงานไพ่เด็กถือถ้วยอาจจะอายุน้อยกว่าเป็นรักต่างวัยหรือสลับกันก็ได้อ่าไม่ว่าคุณน้อยกว่าหรือเขาน้อยกว่าก็ได้จ้ะเหมือนพลังงานรักต่างวัยเกิดขึ้นและบอกเลยว่าไพ่เด็กถือถ้วยเขามีความอ่อนหวานอ่อนโยน มีความเอาใจใส่คุณอยาก support ดูแลคุณและสามเหรียญเนี่ย แปลถึงเรื่องของการตกลงพันธสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาหัวใจหรือสัญญาของการ วางแผนอนาคตร่วมกัน อาจจะเป็นการซื้อบ้านการที่จะทำเรือนหอ นะหรือทำธุรกิจ ร่วมกันกับคุณค่ะเป็นหุ้นส่วนชีวิต แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของธุรกิจ มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นสูงมากๆค่ะถ้างั้นเรามาดูไพ่สรุปนะ ว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ จากพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่อาจารย์อ่านมาทั้งหมดแล้วอนาคต เป็นยังไงมาดูกันค่ะอนาคต ระหว่างคุณกับเขา อ่ามีพลังงานไพ่ สี่ดาบสี่เหรียญหมายเลขสี่เบิ้ลเนาะ ห้าถ้วยอีกใบนะ เจ็ดไม้ อ่าพลังงานเนี่ยนะคะมันมันอาจจะมองว่า มีช่วงนิ่งๆมีช่วงเฉยๆมีช่วง ที่ไม่เข้าใจกันบ้างแหละคนเรานะคะอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ ที่คุณกับเขาอาจจะเจอ เจอปัญหาที่ความ ความน้อยใจอ่ะ นะคะมันอาจจะมองเจ็ดไม้เนี่ยการให้ความสำคัญกับงาน กับหน้าที่กับ พลังงานข้างนอก มากเกินไปไหมเนี่ยต้องระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะบางทีอ่ะ การทุ่มเทกับงานนะถามว่ามันดีไหมเจ็ดไม้เท้าเรื่องงานมันก้าวหน้าเติบโตเพราะความมุ่งมั่นฝ่าฟันอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งเราก็จะละเลยไม่ได้คือความรู้สึกของคนที่ อยู่เคียงข้างกันนะ คนที่เป็นคนรักกันเนี่ยมันต้องเอาใจใส่ด้วย แค่ความรู้สึกของกันและกัน นะ จะได้ไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ทำไมมันเฉื่อยมันนิ่งไปอีกล่ะ มันจะไปต่อได้ไหมเนี่ยอืมทำไมเราไม่มีความสำคัญ กับเขาแล้วเหรอนะคะมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งตัว เขาหรือตัวคนนั้นก็ได้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ถ้างั้นอาจารย์ขอให้เปิดเพิ่มอีก กรณีไพ่ยังไม่เคลียร์แบบนี้จะเปิดเพิ่มให้นะคะ สรุปแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณสองคนเนี่ย จะฟันฝ่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่ไพ่อ่านดีมาตลอดเนี่ย แล้วอยู่ๆมันมีปัญหาเกิดขึ้นความไม่เข้าใจ นะในเรื่องของ สถานการณ์ ความรู้สึก ความมั่นใจอ่ะมันอยู่ๆมันก็ลด ลดระดับลงไป ความเชื่อมั่นมันหายไป ความน้อยใจความรู้สึก เหงาว้าเหวมันเข้ามาแทนที่ก็กินใจเนี่ยมัน ค่อนข้าง เป็นอุปสรรค ในความรักนะคะ โอเคเรามาดูต่อค่ะ ว่า สถานการณ์จะคลี่คลายและพวกคุณไปต่อกันไหม ไพ่ขึ้นราชินีถ้วย ไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วย หกถ้วยค่ะโทษทีค่ะไพ่ขึ้น The Star ขอใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ขึ้น Devil ค่ะ อืม อาจารย์ก็จะพูดเสมอนะคำว่า Devil เนี่ยมันอยู่ที่ไพ่ขยายไพ่ที่ขึ้นประกบ อาจารย์ไม่ได้อ่านไพ่แค่ใบเดียว เอ่อ Devil ถ้ามีไพ่ขยายดีก็ดีแต่ถ้าไพ่ ขยายเสีย Devil ก็จะเสียหายมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจากพลังงานไพ่เนี่ย สรุปว่าราชินีถ้วยเนี่ย ให้ความสำคัญกับคุณมากนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็น ผู้หญิงที่เขามีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเพศที่สามก็ตาม ให้ปรับเข้ากับดวงเลยว่าเขาคนนั้นน่ะพึงพอใจคุณ อ่าชอบคุณให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจ อ่าหกถ้วยเนี่ยมันคือ return และการปรับความเข้าใจ แล้วไพ่ Star เนี่ยมันคือการเติมเต็มความสุข แล้วพลังงาน Devil อ่ะมันคือความปรารถนาที่ เร่าร้อนรุนแรง ในใจอยู่แล้วมันคือคือ passion ที่ คนที่มีความรักต่อกันน่ะ มันควรที่จะ มีแรงปรารถนาของเรื่องของ เอ่อทางกามารมณ์บ้างมันไม่ใช่ ไม่มีความรู้สึกต่อกันเลยอะไรอย่างนั้นมันก็จะไม่ใช่เนาะ เอ่อพลังงานไพ่บอกงั้นเพราะฉะนั้นถ้ามองก็แปลว่าคุณกับเขามีความรู้สึกทั้ง ทางทางกายทางใจทางสภาพจิตใจหรือสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาเนี่ย มีต่อกันอย่างมากแล้วก็ อาจจะมอง Devil อ่ะ เป็นความรักความผูกพันเป็นธาตุของความรัก เป็นธาตุรักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้ คุณมีความเป็นคู่ นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในในบางช่วงของ การดำเนินชีวิต แต่พวกคุณยังให้อภัย ยังไปต่อยังรัก ยังไม่ปล่อย ไม่มีวันปล่อยเลยค่ะ Devil เนี่ยบอกเลยนะ โอเคเรามาเช็คความรู้สึก หรือมาดู หัวใจเขาอะ อยากจะบอกอะไร หัวใจเขาอยากบอกอะไร อ่า พลังงานไพ่บอกว่า ฉันปรารถนา ให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้เลยอ่ะ ปรารถนาอย่างมากเลย อืม เห็นไหมคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ อาจารย์นึงบอกมันมีความเร่าร้อนที่ไพ่ดีวิลอยู่แล้วนะคะ I wish we could be together now ขออีกนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรและอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าฉันน่ะมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์นะ ฉันจริงจังนะอะไรประมาณเนี้ย และฉันก็ต้องการคนที่จริงจังกับฉันเหมือนกัน และฉันก็คิดว่าคุณน่าจะต้องจริงจังกับฉันน่ะ ประมาณนั้นน่ะ I'm looking for someone who is ready to commit ขออีกใบนะ ไพ่บอกว่า เออ <laughs> พูดยังไงดี เออ อาจารย์ อาจารย์จะแปล อาจารย์พูดภาษาอังกฤษก็แล้วกัน แล้วไปแปลเองนะคะ I don't want to wait any longer please be mine นะ แปลเองนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ในดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าคำพยากรณ์ของอาจารย์จะเป็นเหมือน เอ่อ ช่วย ฮีลใจ บำบัดความรู้สึกเป็นพลังใจ เป็นพลังงานที่ไปเยียวยาความรู้สึกของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย ให้มีความสุข ให้มีพลังงานของชีวิตที่ดีนะคะ อาจารย์เชื่อว่าใครที่มีความรู้สึกดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขแล้วก็มีพลังงานในการทำงานในการที่จะอยากสร้างอนาคตนั่นเอง ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ